คลิปวิดีโอตัวนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอในการแนะนำการชำระค่าบริการผ่านระบบ QR Code ของทาง SHIPPOP Business นะครับซึ่งจะมีการชำระเงินทั้งหมด 2 ช่องทางนะครับได้แก่ช่องทางแรกคือช่องทางหน้าเว็บไซต์ Business หรือ Dashboard ของลูกค้าเองนะครับ และช่องทางที่2นะครับผ่านทางการแจ้งเตือนอีเมลของลูกค้านะครับเรามาดูวิธีการแรกกันเลยนะครับ ในหน้าแดชบอร์ดหรือหน้าระบบของลูกค้านะครับหลังจากที่ลูกค้านะครับได้ใช้บริการนะครับสร้างรายการต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับจนถึงวันที่ครบกำหนดชำระนะครับลูกค้านะครับจะมีรายการค้างชำระค้างอยู่ในรายงานทางบัญชีนะครับตรงนี้นะครับเมื่อลูกค้ากดเข้ามานะครับลูกค้าสามารถกดจ่ายเงินตรงนี้นะครับซึ่งเมื่อลูกค้าเข้ามาที่แดชบอร์ดของลูกค้านะครับหรือหน้าระบบของลูกค้านะครับลูกค้าก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับซึ่งก็จะมีข่าวสารต่างๆนะครับจะมีแจ้งเตือนนะครับว่าคุณมียอดค้างชำระนะครับลูกค้าสามารถกดดูรายละเอียดได้ด้วยนะครับผมเมื่อลูกค้ากดดูรายละเอียดแล้วนะครับระบบก็จะทำการนำลูกค้ามาที่หน้ารายการค้างชำระนะครับ ลูกค้าตรวจสอบรายละเอียดตรงนี้นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับ ลูกค้ากดจ่ายเมื่อลูกค้ากดจ่ายด้านขวานะครับระบบจะทำการสร้าง QR Code ขึ้นมานะครับลูกค้าสามารถที่จะสแกน QR Code นะครับและชำระค่าบริการนะครับเมื่อลูกค้านะครับได้ทำการชำระยอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับระบบนะครับจะทำการออกใบเสร็จให้ลูกค้าอัตโนมัติเลยนะครับซึ่งลูกค้านะครับสามารถกดดูได้ที่รายงานทางบัญชีนะครับและกดที่รายงานใบเสร็จรับเงินนะครับ ระบบจะพาลูกค้ามาที่หน้ารายงานใบเสร็จรับเงินนะครับให้ลูกค้าตรวจสอบนะครับว่าตรงกับรายการที่ลูกค้าได้ทำการชำระนะครับให้ลูกค้านะครับกดดาวน์โหลดนะครับลูกค้านะครับจะได้ออกมาเป็นไฟล์ PDF นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับให้ลูกค้านะครับกดดูนะครับตรวจสอบรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับผมลูกค้าสามารถนำใบเสร็จไปใช้ต่อได้เลยนะครับผมและในกรณีนะครับลูกค้าสามารถกดดาวน์โหลดรายการทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นรายการรวบยอดนะครับของใบเสร็จทั้งหมดได้เช่นกันตรงนี้นะครับซึ่งไฟล์นะครับจะออกมานะครับเป็นไฟล์ Excel นะครับเป็นการสรุปรายการรวมนะครับ และวิธีที่2นะครับก็คือวิธีการชำระค่าบริการผ่านระบบ QR Code ในระบบการแจ้งเตือนทางอีเมลของทาง SHIPPOP นะครับซึ่งลูกค้านะครับจะได้รับอีเมลจากทางระบบของทาง SHIPPOP นะครับในรูปแบบของ ฟอร์มแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ลูกค้าจะเจอกับใบแจ้งชำระค่าบริการนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งลูกค้านะครับตรวจสอบข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ลูกค้าสามารถกดชำระเงินที่นี่นะครับ ได้เลยนะครับ เมื่อลูกค้ากดเข้าไปนะครับ ระบบนะครับจะทำการแสดงรายการค้างชำระของลูกค้าขึ้นมานะครับ โดยที่ลูกค้าไม่จำเป็นต้องล็อกอินเข้าระบบนะครับ ลูกค้าก็ตรวจสอบนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตรวจสอบรายการใบแจ้งหนี้ต่างๆ ได้นะครับ ในลิงก์นี้นะครับ และเมื่อลูกค้าตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าสามารถกดจ่ายตรงนี้ได้เลยนะครับ และเมื่อลูกค้ากดจ่ายนะครับ ก็จะมี QR code แสดงขึ้นมานะครับ ลูกค้าก็สามารถชำระผ่าน QR code ได้ทันทีตรงนี้เลยนะครับ และเช่นเดียวกันครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการชำระค่าบริการแล้วนะครับ ลูกค้าก็กดนะครับ คลิกที่นี่นะครับ เพื่อยืนยันการชำระเงิน ในกรณีว่าระบบติดขัดนะครับ ในการตรวจสอบว่าลูกค้าโอนมาหรือยังนะครับ ลูกค้าสามารถกดได้เลยนะครับ เมื่อลูกค้ากดแล้วนะครับ ก็จะทำการชำระเงินเรียบร้อย ก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนกลับไปหาลูกค้านะครับผม เมื่อลูกค้านะครับไม่สามารถชำระใบแจ้งหนี้ได้ตามเวลาที่กำหนดนะครับ จะมีเจ้าข้อความแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ลูกค้านะครับจะไม่สามารถกดเข้าเมนูอะไรได้เลยนะครับผมจนกว่าลูกค้านะครับจะทำการชำระค่าบริการที่คงค้างไว้นะครับ ซึ่งจะมีแค่เมนูเดียวนะครับที่ลูกค้าสามารถที่จะกดได้นะครับ คือเมนูรายงานทางบัญชีและกดที่ รายการค้างชำระนะครับ ระบบนะครับก็จะแสดงรายการที่ยังคงค้างชำระอยู่นะครับ ให้ลูกค้านะครับคลิกที่ปุ่มด้านขวานี้นะครับ และระบบนะครับก็จะทำการ generate นะครับตัว QR code ขึ้นมาให้ลูกค้านะครับ สแกนจ่ายได้เลยนะครับ ซึ่งหากลูกค้าสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ลูกค้านะครับกดคลิกด้านซ้ายล่างนี้นะครับ ระบบจะทำการปลดล็อกบัญชีของลูกค้าอัตโนมัติครับผม